ผู้ที่ทำบาปทำกรรมกับพ่อกับแม่จึงมีโทษมากทีเดียวนะ ดังท่านยกไว้เป็นอนันตริยกรรมอนันอนันตริยกรรมห้านี่มีฆ่าพ่อฆ่าแม่ นี่เป็นกรรมหนักที่สุดในโลกสากลโลกนี้ไม่มีอะไรกรรมจะหนักมากยิ่งกว่าอนันตริยกรรมห้าหนึ่งฆ่ามารดา สองฆ่าบิดาสามฆ่าพระอรหันต์สี่ทำลายพระเจ้าแม้ไม่ตายห้ายุยงสงฆ์ ที่มีความพร้อมเพรียงสามัคคีอยู่ให้แตกแยกจากกันกรรมห้าประการนี้ท่านเรียกอนันตริยกรรมกรรมที่มีความทุกข์แสนสาหัสหาระหว่าง ชั่วฟ้าแลบไม่ได้เลยว่าจะไม่เป็นทุกข์ชั่วฟ้าแลบไม่มี นี่เรียกอนันตริยกรรมกรรมอันนี้หนักไม่มีระหว่างเลย ถ้า ยังพอมีสติอยู่บ้างอย่าทำเป็นอันขาดกรรมนี้ท่านสอนไว้อย่างนี้เรียกอนันตริยกรรมในสากลโลกวัฏจักรนี้มีกรรมห้าประการนี้ที่กรรมหนักมากที่สุด ตกนรกหลายกับหลายกันกว่าจะได้ฟื้นตัวขึ้นมาให้พากันระมัดระวังพ่อแม่ของเราท่านยังเทียบเหมือนเป็นอรหันต์ของลูก ทำบุญกุศลก็ได้บุญกุศลทำบาปได้บาปมากนะทำกับพ่อกับแม่เท่ากับทำพระอรหันต์องค์หนึ่งนั่นแหละให้พากันจำให้เคารพพ่อเคารพแม่ เรื่องพ่อแม่นี่ให้ยกไว้เป็นที่สูงเสมอนะ สูงที่สุดคือพ่อแม่ของลูกนั่นแหละคุณของพ่อของแม่สูงที่สุดเลยนะ ให้เคารพมากตรงนี้บาปก็บาปมากที่สุดอืม การทำบุญกับพ่อกับแม่ก็การแนะนำสั่งสอนให้ท่านรู้จักศีลจักธรรมเช่นให้ท่านมาเอาท่านมาบวชบวชแนะนำสั่งสอนให้ท่านรู้ศีลรู้ธรรมนี่เรียกว่าสนองคุณพ่อคุณแม่การประพฤติตัวดิบดีต่อพ่อแม่ไม่ล่วงเกินฝ่าฝืนพ่อแม่นี่ก็เป็นการสร้างคุณงามความดีตอบคุณพ่อคุณแม่ของเรา อืมเราเอาเป็นโอกาสอันดีอีก ถ้าพ่อแม่ไม่ค่อยดีแล้วก็คอยเตือนท่านพเดียงท่าน นี่อย่างหนึ่งได้ท่านมาบวชสอนท่านด้วยอรรถด้วยธรรมจนเป็นที่เคารพนับถือจนเป็นที่ พอใจในศีลธรรมจากคำพูดของเราที่สอนนี่มีอานิสงส์มากที่สุดท่านว่าเปลื้องหนี้เปลื้องสิน ของพ่อแม่ ไปได้เราติดหนี้ท่านมากขนาดไหนให้สร้างความดีตอบบุญแทนคุณอย่าไปสร้างความชั่วช้าละโมกตอบตอบคุณท่านนะจะจมในโลกทุกคนให้จำเอา